รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ รอบการประเมินครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2567 ถึงวันที่ 31 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2568 ผู้รับการประเมิน นายทวีชาติ พันสกูล ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโป่งน้ำร้อนวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนโป่งน้ำร้อนวิทยาได้ดำเนินการพัฒนาและปรับปรุงแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาปีการศึกษา 2566 ถึง 2570 ให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจุดเน้นนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 คำนึงถึงบริบทของสถานศึกษาชุมชน ความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนท้องถิ่น ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดเตรียมสื่อนวัตกรรมแหล่งเรียนรู้และงานวิจัยในชั้นเรียน ที่พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ การวัดผล ประเมินผลผู้เรียนโดยวิธีที่หลากหลาย มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในโรงเรียน มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ครูและนักเรียนได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติเนื่องในวันครูประจำปี 2568 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ระดับดีเยี่ยมจำนวน 3 ราย รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติเนื่องในวันครูประจำปี 2568 ระดับอำเภอเวียงป่าเป้า ระดับดีเยี่ยมจำนวน 1 ราย และระดับดีเด่นจำนวน 6 ราย ได้รับรางวัลในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ระดับชนะเลิศ 3 รายการ ระดับเหรียญทอง 2 รายการ ระดับเหรียญเงิน 3 รายการ และระดับเหรียญทองแดง 3 รายการ ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนโป่งน้ำร้อนวิทยาดำเนินการจัดทำคำสั่งมอบหมายงาน บริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นไปตามระเบียบและข้อบังคับ ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนา และมีเครือข่ายผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนทางการศึกษา การมีการจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สร้างโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนโป่งน้ำร้อนวิทยา มีครูที่ผ่านการประเมินตำแหน่งวิทยฐานะข้าราชการครู ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษจำนวน 1 ราย และตำแหน่งครูชำนาญการจำนวน 1 ราย ในด้านโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนโป่งน้ำร้อนวิทยา มีห้องเรียนคุณภาพ 100% มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ สร้างหลังคาทางเดินเพิ่มเติม บริเวณทางเดินจากอาคารมัธยมศึกษา ไปยังโรงอาหาร ทำให้นักเรียนได้รับความสะดวกสบาย และความปลอดภัยมากขึ้น โรงเรียนโป่งน้ำร้อนได้มีมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเข้มงวด เพื่อให้นักเรียนและผู้ปกครองได้รับความไว้วางใจ และตอบสนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการในเรื่องสถานศึกษาปลอดภัย ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการจัดทำและพัฒนานวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก โดยใช้ระบบบริหารจัดการคุณภาพของโรงเรียนตามแนวทางปฏิรูปการศึกษา เพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นนักเรียนคุณภาพ พัฒนาห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนคุณภาพ และพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบายและจุดเน้น CR2QIT Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 มีการพัฒนานวัตกรรมเพื่อเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ในสถานศึกษา ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยใช้นวัตกรรม ปลูกฝังป้องกัน สร้างเครือข่ายสุจริตด้วยโป่งน้ำร้อนโมเดล ให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะของโรงเรียนสุจริต 5 ประการ ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้องชุมชน และเครือข่าย โรงเรียนต่างๆ ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากเครือข่ายผู้ที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาโรงเรียน ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้มีการพัฒนาตนเองด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะ การดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โดยศึกษานโยบายการจัดการศึกษาของหน่วยงานทุกระดับ รวมทั้งความต้องการในการจัดการศึกษาของนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และท้องถิ่น พัฒนาตนเองจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ตอนที่ 2 ความสำเร็จในการพัฒนางานที่นำเสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้เทคนิค PLC with Growth Mindset วิธีดำเนินการ 1. ศึกษาสภาพปัญหาจากการทำงานของครูผู้สอนภายในโรงเรียนมักมีครูต้องเผชิญปัญหา การจัดการเรียนการสอนเพียงลำพัง ครูผู้มีประสบการณ์และความชำนาญไม่มีโอกาสถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับครูท่านอื่น ๆ จึงได้นำเทคนิคการ PLC with Growth Mindset มาเป็นแนวทางการพัฒนาโรงเรียน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของผู้เรียนให้สูงขึ้น 2. หัวใจหลักของการทำ PLC คือการสร้างวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ร่วมกัน มีความเป็นกัลยาณมิตร เห็นเป้าหมายไปสู่การพัฒนานักเรียนร่วมกัน จึงกำหนดเทคนิคการทำ PLC with Growth Mindset ไว้ 5 ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 การสร้างทีมงานที่จะร่วมกันทำ PLC ครูมีการจับกลุ่มเลือกทีมกันเองได้ตามความเหมาะสม ขั้นตอนที่ 2 เปิดโอกาสให้ครูผู้สอนได้กำหนดปัญหาที่แท้จริงที่เกิดขึ้นในห้องเรียน ขั้นตอนที่ 3 วางแผนการแก้ไขและกำหนดกระบวนการดำเนินการ ผู้บริหารและครูในวง PLC ร่วมกันวางแผน หาวิธีการแก้ไขปัญหา หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นระหว่างการทำงาน ขั้นตอนที่ 4 กิจกรรมเปิดชั้นเรียน Classroom Observation โดยให้ Model Teacher ดำเนินการสอนตามกระบวนการที่วางแผนไว้ทีละขั้นตอน ผู้บริหาร และผู้ที่ร่วมวง PLC ทุกคนต้องโฟกัสเป้าหมายให้เป็นไปตามที่ตั้งไว้ ขั้นตอนที่ 5 สนทนาสะท้อนผลหลังการปฏิบัติ ผู้บริหารและทุกคนในวง PLC ต้องกลับมาสรุปร่วมกันในกลุ่ม PLC โดยในการสรุปเรื่องนั้นเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ด้านความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา นายทวีชาติ พันสกุลได้ยึดถือและปฏิบัติงาน โดยยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ปฏิบัติตามกฎระเบียบ กฎหมาย สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจุดเน้นนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 โดยการพัฒนาสถานศึกษามีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหาร ครู ตลอดจนอาศัยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ในการร่วมมือกันเพื่อพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายทวีชาติ พันสกูล ปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยจัดกิจกรรมวันสำคัญภายในโรงเรียน และเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ร่วมทำบุญตักบาตร ฟังพระธรรมเทศนา รักษาศีล มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม ไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน โดยปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ ดังนี้ อุปนายกสมาคมผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา อำเภอเวียงป่าเป้า ประธานศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาแม่ขจารเจดีย์ใหม่ ประธานกลุ่มสวัสดิการตำบลแม่เจดีย์ใหม่ รองประธานสวัสดิการออมทรัพย์ครูอำเภอเวียงป่าเป้า กรรมการบริหารสมาพันธ์ครูเชียงราย และกรรมการบริหารสมาพันธ์ครูเชียงรายเขต 2 ประธานชมรมโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาอำเภอเวียงป่าเป้า ผู้ทรงคุณวุฒิองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นอำเภอเวียงป่าเป้า นายทวีชาติ พันสกุล ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขอขอบคุณผู้ปกครอง คณะครู และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้ส่งเสริม สนับสนุน และให้ความร่วมมือในการพัฒนาโรงเรียนโป่งน้ำร้อนวิทยา ให้เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลแม่เจดีย์ใหม่ ขอขอบคุณครับ